สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราจีบายเฮิร์บเพราะเราเข้าใจปัญหาของคุณผู้หญิงเพราะเราก็เป็นผู้หญิง คุณผู้หญิงฟังทางนี้หากคุณมีปัญหาเหล่านี้ประจำเดือนมาไม่ปกติปวดประจำเดือนมากตกขาวมีกลิ่นคันในช่องคลอดช่องคลอดไม่กระชับผิวพรรณไม่ดีหน้าอกหย่อนยานหลังคลอดบุตรมดลูกเข้าอู่ช้าวัยทองหงุดหงิดง่ายหลับไม่สบาย วันนี้เรามีทางออกให้กับคุณให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราจีบายเฮิร์บช่วยคุณก่อนที่ปัญหาเล็กๆจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ตามมา
อยากสุขภาพดีให้คาราจีบายเฮิร์บดูแลสุขภาพคุณนะคะ
โปรโมชั่นเข้าใจผู้หญิงคาราจีบายเฮิร์บ3กล่องจากราคาปกติ 2,400 บาทลดเหลือเพียงแค่ 1,800 บาทแถมเพิ่มฟรี 1 กล่อง คาราจีบายเฮิร์บ6กล่องจากราคาปกติ 4,800 บาทลดเหลือเพียงแค่ 3,200 บาทแถมฟรี 2 กล่อง สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคาราจีบายเฮิร์บ
เพราะเราเข้าใจปัญหาของคุณผู้หญิงเพราะเราก็เป็นผู้หญิง
เพราะเราก็เป็นผู้หญิงค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำพาเมล่าบอลเดนค่ะ
และทิพย์อัญธิกากิจบวรนคระนะคะแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเจอเราสองคนนะคะแน่นอนว่าเราเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนนะคะของคุณผู้หญิงหลายๆคนค่ะที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพูดถึงปัญหาสุขภาพผู้หญิงมีเยอะมากเลยนะคะพี่น้ำ
มีเยอะกว่าคุณผู้ชายเยอะแยะมากมายกันโดยเฉพาะผู้หญิงที่ก้าวเข้าสู่วัยทอง
โอ้โห
เออหรือผู้หญิงปกติทั่วไปนี่แหละ
ค่ะ
มักจะมีปัญหาเรื่องการปวดประจำเดือน
ใช่แล้วค่ะนะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะปัญหา108จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติตกขาวและตกขาวก็มีกลิ่น
อืม ค่ะ อืม มีกลิ่นแล้วบางทีก็มีอาการคันด้วยอันนี้ไม่ปกตินะคะ
โอ้ยถูกต้อง ไม่ปกติแน่นอนค่ะนะคะและนอกจากนั้นนะคะเวลาเขาปวดท้องทีนะโอ้โหบางคนปวดท้องขึ้นไปยันหัวเลยทำงานไม่ได้ต้องลางานต้องหยุดงานซึ่งทิพย์เชื่อว่าหลายคนนะคะที่เจอปัญหาเหล่านี้มีเยอะมาก
ค่ะ เยอะมากค่ะ
ใช่เยอะมากจริงๆแต่ว่านี่คือเป็นปัญหาเพียงแค่คร่าวๆนะคะที่
อืม
หลายๆคนนะคะอาจจะพบเจอแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นและที่สำคัญคือมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งมากๆ
ค่ะ โอ้อันนี้อันตรายสุดๆเลยค่ะน้องทิพย์ค่ะ เพราะว่าผู้หญิงหลายคนไม่ทราบไม่รู้จริงๆว่าเอ๊ะเราก็แค่ปวดท้องประจำเดือนมันไม่น่ามีปัญหาอะไรเยอะคนอื่นเขาก็ปวดกันแต่ความจริงไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
การปวดท้องประจำเดือน จนคุณไม่สามารถจะปฏิบัติภารกิจปกติได้เนี่ยคือเรื่องอันตรายมาก
อืม ใช่ค่ะ
บางคนนี่คือต้องกินยาทุกเดือนเลยอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ต้องดูแลค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูแล
อ่ะอย่างเช่นทิปเองนะคะที่เป็นคนหนึ่งที่ปวดท้องประจำเดือนแทบทุกเดือน
ค่ะ
และเดือนไหนไม่ปวดดีใจมากเลยพี่น้ำปรากฏว่าอะไรรู้ไหมปวดหัวเป็นเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นไมเกรนทั้งสองข้าง
<laughs> อ้าว อ้าว
แล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะแล้วเชื่อไหมว่าทิปไปหาหมอหมอบอกว่าเนี่ยมีปัญหาแล้วนะและมีโอกาสเสี่ยงต่อการที่จะเป็นช็อกโกแลตซีสต์
อืม โอ
โอ้ยตอ้นนั้นฟังนะช็อกโกแลตซีสต์ในมดลูกโอ้ยมันน่ากลัวแค่ไหนปรากฏว่าไปหาข้อมูล
ค่ะ
โอ้พระเจ้ามันเสี่ยงต่อการที่จะก้าวเข้าสู่คำว่ามะเร็งอ่ะ
อืมเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่แล้วทิปก็เลยรู้สึกว่าเริ่มกลัวมากแล้วก็อุ้ยทำยังไงก็ได้ที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยที่แบบว่าปวดประจำเดือนทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำไงก็ได้หาหนทางเยอะแยะมากมาย
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราดูแลได้เรารีบดูแลรีบทำรีบจัดการเถอะดีกว่าเพราะถ้าเกิดปล่อยไว้ไปเรื่อยๆเราคิดว่ามันไม่เป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันสะสมจนทำให้กลายเป็นมะเร็งได้แล้วทิพย์รู้ไหมคะว่ามะเร็งเนี่ยฆ่าชีวิตผู้หญิงไปเยอะมากเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้เพราะมันไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเอง
อืม อืม อ๋อใช่นะคะและที่สำคัญแล้วก็ยิ่งน่ากลัวมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะอันนี้คือน่ากลัวมากคือต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายคนต้องเจอและยิ่งเฉพาะคนที่มีลูกแล้วอะพี่น้ำ
ใช่ อืม ใช่ มดปากมดลูกค่ะ อืม อื
คนที่มีลูกแล้วเนี่ยคือแน่นอนว่าปัญหามดลูกเขาเนี่ยย่อมหย่อนลง
ม ใช่ค่ะ
เพราะว่านะคะอายุเยอะขึ้นมดลูกหย่อนลงมันก็แย่อยู่แล้วแต่นี่พอมีลูกปุ๊บหย่อนลงไปอีก
อืม ลงไปอีกอืม
ใช่พอหย่อนลงไปอีกปัญหาต่างๆที่เราพูดมาเนี่ยเพียงแค่เสี้ยวเดียวเนี่ยคุณโหบอกได้เลยว่าโหมีบางคนเจอเยอะกว่าเราอีกเยอะแยะมากมายคุณจะต้องเจอเพราะว่านี่คือมันจะทำให้มดลูกของคุณนั้นหย่อนคล้อยลงไปด้วย
แล้วที่สำคัญสรีระก็เปลี่ยนนะ
ใช
เวลาคลอ่ดบุตรนะหน้าท้องก็จะหย่อนหน้าท้องลายท้องหย่อนมดลูกตามไม่เข้าที่
<laughs> ใช่ อา
คือมันเสียทรงเลยน่ะ <laughs> อืม
ใช่แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรื่องของการที่เราได้พูดถึงปัญหานะคะคุณผู้ชมที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าปัญหาที่เราพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกการที่เราเล่ามันอาจจะดูเหมือนตลกแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ตลกนะคะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสมากๆอยากจะเตือนให้ทุกคนเนี่ยมาดูแลแล้วก็ใส่ใจในการดูแลสุขภาพตัวเองให้มากที่สุดทุกเพศทุกวัยทำไมเราถึงได้บอกว่าต้องดูแลตัวเองและโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะเราต้องยิ่งดูแลตัวเองไม่ใช่ว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะเรามีสามีแล้วเรามีลูกแล้วเราก็มีครอบครัวก็ไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้
อืม ใช่ค่ะ ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปชีวิตคู่อาจจะมีปัญหาได้ถ้ามีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นถูกไหมคะ
โอ้โหคุณคะ <laughs> ถูกต้อง
เออถ้าแบบว่าอะคุณผู้หญิงเกิดสมมตินะช่องคลอดแห้งหมดอารมณ์ทางเพศไปหรือว่ามีกลิ่นอย่างเงี้ยคุณสามีก็คงไม่โอเคอะค่ะ
เออ อา อืม ใช่คุณสามีก็คงจะแบบอ้าวเธออยู่ไหนอ๋อเดี๋ยวเราติดงาน
เออ <chuckles> เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ตามมา
ถูกต้องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เกิดกับคุณเด็ดขาดอย่างเช่นในตอนนี้เราอยากจะให้คุณผู้ชมค่ะไปชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วคุณลองคิดดูนะคะว่าสิ่งที่เรานำเสนอคุณต่อไปเนี้ยนะคะมันเหมาะกับการที่คุณนั้นจะโทรมาสั่งเราหรือไม่นะคะไปชมวิทยาเลยค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันผู้หญิงมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป ผู้หญิงเรานั้นแข็งแกร่งมากขึ้น หลายๆคนเป็น working woman ทำงานหนัก ทำงานนอกบ้าน และยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว มีความเครียดทำให้ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องสุขภาพอย่างจริงจัง ดังนั้นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดต้องเริ่มจากภายใน เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่า ถ้าระบบภายในของคุณผู้หญิงดี ก็จะส่งผลให้สิ่งอื่น ๆ นั้นดีตามมา ทั้งผิวพรรณ ความเต่งตึง ความฟิตของร่างกาย ส่วนต่างๆ ที่เราจะดูแลตัวเองจากภายใน อาจจะเริ่มจากการปรับ หรือรับประทานอาหารที่ดี ออกกำลังกาย แต่เท่านี้อาจจะยังไม่เพียงพอ เรามีตัวช่วยดีๆ ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณผู้หญิงทุกวัย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราจีบายเฮิร์บที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรมากกว่า 11 ชนิด ผสมผสานกันอย่างลงตัว เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด ในการแก้ปัญหาของคุณผู้หญิงทุกวัย ที่เริ่มตั้งแต่ระบบภายในคาราจีบายเฮิร์บต่างจากผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในท้องตลาด เพราะมีการคัดสรรสารสกัดต่าง ๆ ที่ผ่านการทดสอบแล้วว่า จะทำงานร่วมกันออกฤทธิ์ส่งผล และส่งเสริมกันได้ดีที่สุด และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มาสวยสุขภาพดีกับคาราจีบายเฮิร์บกันสิคะ
สมุนไพรไทยเราก็ดังไกลไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้กันมานานแล้วว่าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยโอ้โหมีการนำสมุนไพรไทยเนี่ยมารักษาโรคต่างๆอย่างมากมาย แต่ว่าสมัยก่อนนั้นยุ่งยากมากเลยค่ะ ต้องนำมาต้มนำมาตากนำมาเยอะสิ่งไปหมดเลย สมัยนี้ไม่ต้องยุ่งยากแบบนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าคาราจีเขาสกัดสมุนไพรเหล่านั้นอยู่ในเม็ดแคปซูลให้เรารับประทานได้ง่ายแล้วค่ะ
โปรโมชั่นเข้าใจผู้หญิง คาราจีบายเฮิร์บ3กล่อง จากราคาปกติ 2,400 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 1,800 บาท แถมเพิ่มฟรี 1 กล่อง คาราจีบายเฮิร์บ6กล่อง จากราคาปกติ 4,800 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 3,200 บาท แถมฟรี 2 กล่อง เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ชมนะคะ VTR ของคาราจีบายเฮิร์บไปแล้ว ทิพเชื่อค่ะว่าหลายคนนั้นนะคะ ก็อยากจะสวย อยากจะมีผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสจากภายในสู่ภายนอก และที่สำคัญนะคะ อย่างที่ทิพกับพี่น้ำได้พูดไป คุณนะคะเราจะมาบอกให้คุณเนี่ยมาเชื่อเราทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณไม่สามารถสัมผัสความรู้สึกที่ทิพผ่านมาแล้วได้
อื
ผ่านมาแล้วหมายถึงว่าปัญหาที่เราเจอมาเยอะแยะมากมาย
ม ค่ะ
สุดท้ายมาคลายได้เพราะคาราจี
อืม
นะและนี่คือเป็นคำตอบจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะสัมผัสความรู้สึกแบบทิปแล้วก็คุณสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้เลยค่ะตอนนี้
เหมือนที่พี่น้ำสังเกตเห็นตอนนี้
ค่ะ
น้องทิพย์เป็นคนที่รูปร่างและผิวพรรณดีมาก
พี่น้ำคะอยากจะให้พี่น้ำเนี่ยเห็นทิปก่อนหน้านี้มากๆเลยค่ะ
มันเป็นยังไงล่ะลูก
เรียกได้ว่าพังมาก
<laughs> จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านะคะ แต่ก่อนนี้ต้องบอกว่าทิปประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
เวลามาทีเนี่ยปวดหัวปวดท้องโอ๊ยปวดทุกสิ่งอย่างมาก ไปทำงานไม่ได้ถ่ายรายการไม่ได้ต้องโทรลา
อืม
และต้องหาพิธีกรไปเข้ารายการแทนอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วหนูฟื้นฟูยังไงล่ะคะ
โอ้ยคำตอบเลยค่ะพี่น้ำค่ะอยู่ข้างหน้าแต่อยากจะบอกปัญหาก่อนเลยนะ
อ๋อเห็นไหม
เห็นทิปแบบนี้เนี่ยทิปมีฝ้าฮอร์โมนนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าประจำเดือนที่ไม่มา4เดือน
อ๋อ ค่ะ
พอไม่มา4เดือนปุ๊บเนี่ยทุกคนเอ้ยท้องหรือเปล่าบอกเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นยังไม่แต่งงาน
อืม อืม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 
นะซึ่งต้องบอกเลยว่าฝ้านี่ขึ้นเป็นปื้ดเลยอะ
โอ้
และพี่น้ำเชื่อไหมว่าทำไงก็ไม่หาย
ค่ะ
ไปเลเซอร์ก็ไม่หายทาอะไรก็ไม่หาย
อ่า แล้วสรุปหายยังไงคะ
คือต้องทานคาราจี
อืม
แล้วพอทานเสร็จปุ๊บประจำเดือนเรามาปกติ
บำรุงรักษาจากข้างใน
ถูกต้อง
อ่า
และเนี่ยมันทำให้หนูเก็ตเลยว่า อ๋อ เฮ้ยจริงๆอ่ะเราดูแลแต่ภายนอกอ่ะทำไมเราไม่ดูแลภายในของเราก่อนด้วยอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
ภายในของเราจริงๆแล้วมันคือสำคัญมากๆ
ที่สุดค่ะพี่ว่า
มันสำคัญมากๆ คือมันจะสดใส มันจะเปล่งปลั่ง มันจะมีสาบสาว มันต้องเกิดจากข้างในอ่ะพี่น้ำ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยทิปลองมาแล้ว และทิปก็เชื่อว่าคุณนะคะ ก็อยากลองเหมือนทิปคุณโทรมาเถอะค่ะ รับรองคุ้มค่ามากจริงๆ
ค่ะ นี่นะ
อืม
ลดรอยฝ้ากระ
อืม
นอนหลับสบายผ่อนคลายชีวิตแล้วก็มีความสุขมาจากข้างในมันก็ส่งผลมาถึงข้างนอกที่สำคัญนะคะคุณผู้หญิง
ใช่ ใช่
คาราจีบายเฮิร์บเนี่ย เขาดูแลเขาช่วยเราในเรื่องช่องคลอดอย่างโดยตรงเนาะ
โอ้ใช่ใช่
กลับมากระชับกลับมาฟิตตลอดเวลาที่สำคัญ่คือดับกลิ่นให้ด้วยแล้วก็ช่วยป้องกันโรคมะเร็งให้ด้วยดูสินะ
ใช อา คุ้มมาก
เขาช่วยเราทุกอย่างเลยเห็นไหม
ใช่แล้วค่ะนะคะ และที่สำคัญคุณรู้ไหมว่าที่ทิพย์นั่งคุยกับพี่น้ำอยู่แบบนี้นะคะ
อ๋อ
ยังไม่เคยถามอายุกันเลย
<laughs>
นี่ยังไม่เคยถามอายุกันเลย เพราะว่าตอนแรกก็มีแอบกระซิบกับทางทีมงานนะคะว่าเอ้ยจริงๆพี่น้ำเนี่ยน่าจะประมาณแบบเท่าไหร่อ่ะลองเดากัน
ค่ะ อ่าหนูว่าเท่าไหร่
น่าจะประมาณ30ปลายๆ
เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้
โอ๊ ยทำไมคะ
บ้าบอพี่48แล้ว
มากกว่านั้นเหรอ โอ้โห48 ได้แบบนี้เอาไหมคะ เอาค่ะนะคะ
เอา
ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้แบบนี้อยากจะได้แบบนี้นะคะคุณดูทีวีอย่างเดียวคุณไม่ได้นะ
<laughs> อืม ไม่ได้ค่ะ
มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คุณอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันแต่งงานแล้วฉันมีลูกมีสามีแล้วจะปล่อยตัวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เด็ดขาด
คือเราจะยิ่งต้องมาดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้น อย่างที่ได้บอกค่ะว่าคาราจีบายเฮิร์บของเรานั้นได้มีการพัฒนาสูตรขึ้นมา
อืม
แล้วก็คิดค้นในระยะเวลาเป็นปีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะมั่นใจในสมุนไพรไทยนะคะสมุนไพรแท้นะคะคุณคะย้ำว่าแท้ไม่มีสารเคมีเข้าไปเจือปนใดๆนะ
ค่ะ ค่ะ สมุนไพรไทยที่ดังไปทั่วโลก
ถูกต้องพี่น้ำนะคะแล้วที่สำคัญนั้นเขาสามารถดูแลเราจากภายในสู่ภายนอกได้จริง
อื ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่ก้าวเข้าสู่วัยทองวัยหมดประจำเดือน
ค่ะ
คาราจีช่วยคุณได้มากเลยค่ะจริงๆอืม
และยิ่งต้องเติมนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทิปกินแล้วทิปก็ส่งต่อให้แม่เพื่อนกิน
ค่ะ ว้าว
ปรากฏว่าแม่เขาวัยทอง
ค่ะ
โอ้โห ทะเลาะกับพ่อบ่อยมาก
นี่ไงมันมีปัญหาเรื่องของอารมณ์มันหงุดหงิดนะ มันหงุดหงิดมันนอนไม่หลับมันนะทุกสิ่งอย่างเลย
ใช่แล้วเราก็บอกอ๋อเหรอเป็นยังไงบ้างแล้วพอมาเจอแม่เขาเฮ้ยแม่เขาเนี่ยเป็นคนเหนือนะแต่ว่าเป็นคนผิวขาวแต่มีฝ้า
อืม อ่า
เป็นคนผิวขาวแต่มีฝ้าเห็นชัดเจนมากปรากฏว่าหลังจากที่กินไปรับสายเมื่อไม่กี่วันนี้บอกว่าเธอคาราจีเนี่ยมีอีกไหมบอกว่าทำไมหรอแม่ฉันกินแล้วฝ้าฉันแม่ฝ้าลดลง
น่า ป้าลดลงเห็นไหม
แล้วพ่อกับแม่ก็ happy มากขึ้นแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้รู้สึกไปคนเดียว
อืม น่า ได้ผลจริงๆอืม
ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนอยากจะทราบใช่ไหมคะว่าคาราจีบายเฮิร์บทำไมถึงได้ช่วยหลายๆวัย
อืม
หลายๆคนให้มามีความสุขมากขึ้น
ค่ะ ใช่ เพราะว่าสารสกัดเยอะมาก มีประโยชน์ทั้งสิ้นอย่างเช่นตังกุย
ค่ะ อุ้ย
สารสกัดจากตังกุย ฟีนูกรีกแคนเบอรี่ผงหน่อไม้ฝรั่ง อันนี้พี่ยกตัวอย่างคร่าวๆนะยังมีอีกเยอะเลย
อ่ะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นจมูกถั่วเหลือง ผิวองุ่น สารสกัดจากงา
อือฮะ
rosehip โอ้โหมากมายมหาศาล
อุ้ยโรทิปนี่เป็นอะไรที่คู่กับผู้หญิงมากเลยนะ
เยอะมาก ใช่ไหมเนี่ย
ใช่คือเป็นผู้หญิงที่ขาดไม่ได้อ่ะ
โอ้
จริงๆขาดไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่าทิพย์เชื่อว่าหลายคนนะคะที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะซื้อแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องเสียใจค่ะวันนี้พี่น้ำและทิพย์นะคะมาบอกต่อแบบนี้ย่อมมีสิ่งดีมาฝากทุกคนนะ
ค่ะ
มาฝากทุกคนอย่างแน่นอนนะคะคุณคะอ่ะกับโปรโมชั่นไปเลยละกันค่ะสำหรับนะคะคาร่าจี1กล่องมี20แคปซูล
ค่ะ
ย้ำนะ1กล่องมี20แคปซูลค่ะกับโปรโมชั่นซื้อ3แถมฟรี 1 ย้ำนะซื้อ3จากราคานะคะ
โอ้
2,400 บาทนะ
ค่ะ
คุณได้เพิ่มไปอีก1กล่องนะคะเป็น4กล่องแต่ว่า4กล่องเนี้ยคุณจ่ายเพียงแค่
อืม สี่กล่อง
1,800 บาทเท่านั้น
ว้าวคุ้มมาก
คุ้มไหม คุ้มมากซึ่งสมัยก่อนนะคะคือบอกเลยว่าที่ไม่ได้ซื้อราคานี้เลยด้วยซ้ำเต็มค่ะเต็มค่ะเพราะฉะนั้นนะคะดีบอกต่อย้ำนะคะดีบอกต่อและอีกหนึ่งโปรโมชั่นสำหรับหลายๆคนค่ะที่บอกอุ๊ยก็ผู้หญิงทั้งบ้านมีผู้หญิงเยอะแยะมากมายลูกสาวก็มีประจำเดือนหมดและอ่ะมาลองกินอ่ะ
เออ อ๋อซื้อราคาเต็ม <laughs> ค่ะ อืม <laughs> อ่า ค่ะ
มาเลยค่ะกับเซตนี้นะคะซื้อ6กล่องค่ะย้ำนะ6กล่องเนี่ยราคาอยู่ที่ 4,800 บาท
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อในตอนนี้นะคุณจะได้รับเพิ่มฟรีทันทีอีก2กล่องนั่นหมายถึงว่าคุณจะได้ไปทั้งหมด8กล่อง
แปดกล่อง
8กล่องค่ะแต่ว่าคุณไม่ต้องจ่าย 4,800 คุณคะ
เท่าไหร่คะ
3,200 ค่ะ
โอ้ยโทรสิคะรออะไรอยู่
ใช่รีบโทรเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
3,200 บาทนะคะซึ่งต้องบอกว่าคาราจีคิดมาให้คุณเรียบร้อยแล้วคิดมาแทนคุณเรียบร้อยแล้วคิดว่าผู้หญิงควรจะเป็นยังไง
อืม อือฮึ
คิดว่าผู้หญิงควรจะมีผิวพรรณแบบไหน
การดูแลตัวเองถ้าจะให้ดีที่สุดต้องดูแลจากภายในออกมาจริงๆค่ะเพราะว่า
สาบสาวสำคัญไหมพี่น้ำหนูอยากรู้อ่ะ
สำคัญสิ
มันคือเสน่ห์เนาะ
ไม่ใช่ว่าเดินไปได้กลิ่นคนแก่ <laughs> เราก็จะ
<laughs>
มันก็จะหืนๆตัวเองนิดหน่อยนะ
ไม่เอา เออ
สาบสาวสำคัญว่ามันทำให้เราสดชื่นอารมณ์ดีคนอยู่ใกล้ก็มีความสุขแล้วก็สดชื่นอารมณ์ดีตามไปด้วยถ้าระบบภายในของเราดีทุกอย่างก็จะดีหมดเลย
ใช่ อืม
มันจะออกมาเองผิวพรรณหน้าตาอารมณ์แจ่มใสระบบภายในปกติเนี่ย
อืม ใช่ อืม
ทุกอย่างมันจะสอดคล้องกันหมดเลย
ทุกอย่างก็คือจะ happy
ใช่
เนี่ยแหละค่ะคือกลไกที่เราต้องทำความเข้าใจมันคือระบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดระบบธรรมชาติในวันหนึ่งเราย่อมเสื่อมลงพอเสื่อมลงปุ๊บเราจะทำไงปล่อยมันเสื่อมเหรอคะไม่ใช่นะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะเราต้องมีอะไรเสริมเพราะบางทีแค่
ใช่
รับประทานอาหารที่ดี
อืม
มีประโยชน์ก็อาจจะไม่เพียงพอหรือว่าออกกำลังกายและพักผ่อนแล้วก็อาจจะยังไม่เพียงพอเพราะว่าข้างในมันเสื่อมถอยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสิ่งใดเสริมเข้าไป
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะนะคะทิปแนะนำเลยละกันค่ะกับคาราจีบายเฮิร์บนะคะซึ่งเหมาะมากนะคะเหมาะกับผู้หญิงหลายๆคนมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดข้างนอกดูดีอย่างเดียวแต่ข้างใน
ใช่ค่ะ เหมาะมาก ข้างในเสื่อมแล้ว
อุ้ย ก็ไม่ไหวอ่ะเพราะว่ายังไงก็ตามข้างในเสื่อมข้างนอกมันก็ดูไม่ดีอ่ะไปโบท็อกหรอไปเติมหรอไปฟิลเลอร์หรอแต่ว่าเราสองคนนั่งพูดปัญหากันหลายคนไม่เชื่อค่ะพี่น้ำ
ไม่ไหว มันก็เสื่อมมัน อืม อืม นึกไม่ออกอืม
นะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะน้องทิพย์เป็นแบบนั้นอ่ะพี่น้ำเป็นแบบนี้
เคยเป็นจริงหรือเปล่ายังไงอืม
ถูกต้อง เรามีนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่มีปัญหาเหมือนเรานี่แหละนะคะอาจจะมีปัญหาตรงกับตัวคุณก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนะคะเขาเหล่านั้นค่ะได้โทรเข้ามาปรึกษากับทางบริษัทและบริษัทนะคะได้มีการนำส่งนะคะก็คือคาราจิไปให้ลองทานปรากฏว่าชีวิตในปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราให้ทุกท่านไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ
อืม
คือตัวพี่เองอะค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับการเป็นรอบเดือนเวลามันปวดเนี่ย มันปวดมากปวดจนตัวงอปวดจนลุกไม่ได้ไปทำงานไม่ได้เวลาปวดนี่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้1 หรือ 2 วันนะคะจะเป็นอย่างนี้ทุกเดือนแล้วปัญหาอีกเรื่องนึงเนี่ยที่แบบว่าเวลาที่มันมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะคะคือตอนที่เลือดมันออกอะค่ะมันจะแบบเหมือนกับเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยเหมือนเราแท้งลูกเลยนะเลือดมันจะออกมาเป็นก้อนๆเป็นแบบลิ่มๆประมาณบางทีเหมือนกับเท่ากับไข่อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือนทรมานมากเครียดนะคะแล้วก็กลัวจะเป็นมะเร็งปากมดลูกคือปวดท้องจนไม่อยากให้มีรอบเดือนแล้วค่ะอยากให้มันหมดหมดไปเลยไม่อยากคือไม่อยากมีอาการแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีไปเจอตัว คาลาจีบายเฮิร์บเนี่ยค่ะก็เลยสั่งซื้อมารับประทานนะคะเริ่มสังเกตว่าอาการปวดท้องน้อยลงนะคะแล้วก็สังเกตไอตัวลิ่มเลือดนะคะลิ่มเลือดจากปกติที่มันจะแบบใหญ่ๆเป็นประมาณบางทีเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเริ่มลดน้อยลงค่ะปัญหามันก็ดีขึ้นนี่คือเดือนแรกนะคะสำหรับการรับประทานเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยเรามีความสุขแล้วค่ะเพราะเราไม่ต้องทรมานกับอาการปวดท้องประจำเดือนทำงานไม่ได้ ลิ่มเลือดจากที่เราเคยตกใจที่มันเป็นก้อนๆเนี่ยค่ะมันลดลงก็ทำให้เราดีขึ้นนะคะพี่ก็คิดว่าจะรับประทานตัวนี้ต่อเนื่องไปค่ะเพราะว่า ก็คิดว่ามันดีจริงๆอะค่ะถ้าใครเป็นอาการแบบพี่นะคะอย่าปล่อยไว้นานนะคะเดี๋ยวมันจะลามมาเป็นมะเร็งนะคะ
ถ้าสุขภาพไม่ดีเงินทองมากมายแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าอะไรเลยค่ะ
ปี 2555 ได้กินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อน ทีนี้ก็มีอาการปวดท้องอย่างแรงไปที่โรงพยาบาล ตอนที่ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์แล้วคุณหมอก็แนะนำบอกว่าต้องผ่าตัด ถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้มันก็จะลามเป็นมะเร็ง เป็นเนื้องอก ซึ่งมันจะอันตรายและทำให้เราจะต้องผ่าตัดทั้งมดลูกทิ้ง ซึ่งเรายังไม่ต้องการถึงขนาดนั้น ตอนนั้นเครียดมาก ไม่รู้จะทำยังไงเครียด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ แล้วก็มาเจอคาลาจีที่เพื่อนๆเขาบอกเป็นสมุนไพร มีทั้งหมด 11 ชนิด ลองเอาไปทานดู ช็อกโกแลตซีสต์ที่เรารู้ว่าเราเป็นเราเครียดมาก แต่ทีนี้เรากินคาลาจีตัวนี้ อาการหรือที่เราเคยปวดท้องปวดอะไรมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ตอนนี้ถามว่าเรากินได้นอนได้ มีความรู้สึกดีใจมากเลย เราจะไม่กลับมาเป็นอีก อาการเราดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่ผลตรวจที่เราเคยเป็นถุงน้ำหรือช็อกโกแลตซีสต์ตอนนี้มันค่อยๆลดลง แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ เกือบจะหายเป็นปกติด้วยซ้ำเราก็กลับไปหาคุณหมอให้คุณหมอตรวจภายในอีกทีหนึ่งคุณหมอก็บอกว่าเออดีขึ้นแล้วนะนี่ไปทานอะไรมา เราก็บอกอ๋อเรากินสมุนไพรของคาลาจี ช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงอายุมากน้อยแค่ไหนก็สามารถที่จะเป็นได้ ตั้งแต่คุณมีประจำเดือนคุณก็เป็นได้เหมือนกัน ไม่ต้องรอให้คุณอายุเยอะ ถ้าคุณไม่ดูแลรักษาสุขภาพของคุณ ระบบภายในของคุณ คุณก็จะไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณอย่าลืมนะคะ ช่องคลอดมดลูกมันอยู่ข้างใน คุณไม่สามารถมองเห็น คุณไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายในของคุณ แต่ถ้าคุณไม่ดูรักษาช็อกโกแลตซีสต์ก็จะมาหาคุณได้
ปัญหาของหญิงเลยนะคะ ก็คือปวดประจำเดือนค่ะ เวลาจะเป็นประจำเดือนนี่โอ้โหทรมานมาก มันจะแบบ ปวดท้องปวดบิดปวดแบบลุกจากเตียงก็ไม่ได้ ยิ่งเราทำงานนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหการปวดประจำเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าหนักมากๆ กินยาก็ไม่หายยิ่งแบบทานยาแบบหลาย ๆ อย่างอ่ะบางทีมันเป็นอันตรายต่อตับไตไส้พุงเรานะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องหาอะไรที่มันแบบว่ากินแล้วหนึ่งเลยไม่ปวดประจำเดือนนะคะแล้วก็ต้องปลอดภัยแล้วตัวหญิงเองอ่ะคือเป็นคนที่แบบว่าแพ้พวกสารอะไรอย่างเงี้ยด้วยถ้าแบบทานอะไรไปแล้วแบบว่าเจอสารนะจะแบบมันจะแบบเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะมีผลกระทบต่อผิวด้วยเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งแต่หญิงมาเจอนะคะ นี่เลยค่ะคาราจีบายเฮิร์บตัวนี้ค่ะ ทานแล้วรู้สึกว่าช่วงแรกนะคะ ปวดท้องน้อยลงแล้วก็ลุกไปทำงานได้เลิศมากที่สำคัญเลยนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าอกเราแบบกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวพรรณนะคะ เนียนขึ้นเพราะว่าเราอายุเริ่มเยอะแล้วค่ะ มันก็จะแบบว่านิดนึงนะคะ เรื่องผิวพรรณแต่ว่าตั้งแต่ทานไปนี่คือรู้สึกดีมากเลยนะคะ
โปรโมชั่นเข้าใจผู้หญิง คาราจีบายเฮิร์บ 3 กล่อง จากราคาปกติ 2,400 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 1,800 บาท แถมเพิ่มฟรี 1 กล่อง คาราจีบายเฮิร์บ 6 กล่อง จากราคาปกติ 4,800 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 3,200 บาท แถมฟรี 2 กล่อง
เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของคุณผู้หญิงที่กล้าเผชิญปัญหากล้าที่จะแก้ไข
อืม
กล้าที่จะทดลองอะไรใหม่ๆ แล้วผลลัพธ์ก็ดีจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะบางคนนะคะมีปัญหาเยอะมากอย่างเช่นมีตกขาว
อา ค่ะ อืม
คันเขียวโอ้โหแบบมันมาครบจริงๆนะแต่ไม่กล้าปรึกษา
<chuckles> ไม่กล้า
คืองงมากว่าไม่เป็นไรคุณขาเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเราเข้าใจคุณนะคะคุณก็ต้องเข้าใจเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปรึกษามาได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงก็มี
ใช่ค่ะ อืม อืม อา
นะคะก็ปรึกษาได้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไปอะพี่น้ำ
อย่าปล่อยให้มันเป็นปัญหา มันจะเรื้อรังแล้วมันจะ
ใช่
เพิ่มพูนงอกเงยต่อไปตอนเราเป็นวัยรุ่นเราไม่รู้สึกเราบอกเอ้ยเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกแต่พออายุมากขึ้นโดยเฉพาะก้าวเข้าสู่วัยทอง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อืม
อาการต่างๆเนี่ยน้ำเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดประจำเดือนมาไม่ปกติมามั่งไม่มามั่งหรือว่าปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อ่า
คือถ้าเราไม่แก้ไขเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราอย่างนั้นไปเรื่อยๆ
อืม
มันจะทำให้เรากลายเป็นคนไม่น่ารักอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะมีสรีระที่สวยงามเป็นสรีระผู้หญิงอกเอวก้นสะโพกนะคะที่เห็นรูปที่ชัดเจนคาราจีบายเฮิร์บค่ะยินดีที่จะไปดูแลสุขภาพและเรือนร่างของคุณ
ค่ะ อืมค่ะ เพียงวันละ2แคปซูลก่อนนอ่นเท่านั้นเอง
ใช สมุนไพร 11 ชนิดนี้นะคะเขาจะไปดูแลสุขภาพของคุณไปดูแลไปบำรุงไปซ่อมแซมอะไรที่มันสึกหรออะไรที่มันแบบมันควรจะปรับปรุงได้แล้วนะอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปบำรุงในแต่ละ
อืม
11 ชนิดจะแยกหน้าที่ไปทำของแต่ละส่วนผสมเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงที่เราหลับเนี่ยแหละเป็นช่วงของการพักผ่อนนะแต่ว่าสมุนไพรของเราไม่ได้พักผ่อนไปดูแลและซ่อมแซมจุดสึกหรอในร่างกายเราพอเราตื่นมาคุณจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ย
อ่า อืม อืม
กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
ผิวหน้าดูสดใส อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใส
เหมือนกลับไปสู่วัยเยาว์อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ค่ะ
ถูกต้องนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่สนใจคุณอย่ารอช้า
อื ม
ต้องรีบโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วค่ะคุณผู้หญิงนะคะที่เริ่มหมดอารมณ์
เริ่มหมดอารมณ์อันนี้เรื่องใหญ่สำหรับชีวิตคู่
อืม
มากๆให้คาราจีช่วยนะคะ
อืม อืม
คุณจะกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง
สุดท้ายนี้เราอยากจะให้พี่น้ำซึ่งเป็นตัวแทน ของสาว
สาวที่ก้าวเข้าสู่วัยทอง <laughs> ค่ะ
ใหญ่ <laughs> สาวใหญ่นะคะ ฝากดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
สุขภาพของเราก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เรามีอยู่นะคะ
อืม
ดูแลตอนนี้ก่อนที่จะสายเกินไปนะคะสาวๆทั้งหลาย
อืม
สุขภาพนี้สำคัญที่สุดค่ะน้ำขอฝากคาราจีบายเฮิร์บไปด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วไว้ครั้งหน้าเรามีเรื่องราวดีๆอะไรจะมาเล่าจะมาแชร์นะคะฝากติดตามด้วยละกันค่ะวันนี้พี่น้ำและทิพย์ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นเข้าใจผู้หญิงคาราจีบายเฮิร์บ3กล่องจากราคาปกติ 2,400 บาทลดเหลือเพียงแค่ 1,800 บาทแถมเพิ่มฟรี 1 กล่อง คาราจีบายเฮิร์บ6กล่องจากราคาปกติ 4,800 บาทลดเหลือเพียงแค่ 3,200 บาทแถมฟรี 2 กล่อง โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตของคุณผู้หญิงมากที่สุดเลย นั่นก็คือมะเร็งปากมดลูก และมะเร็งเต้านมค่ะ อย่าให้โรคร้ายนี้เกิดขึ้นกับคุณ ให้ผลิตภัณฑ์คลาร่า จี บายเฮิร์บไปดูแลสุขภาพของคุณกันนะคะ